แต่ละทีมที่มาเตะบอลโลกได้เงินกันเท่าไหร่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League ครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าทีมที่เตะบอลโลกแต่ละทีมทั้ง32ทีมนั้นได้เงินกันเท่าไหร่นะครับ
เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
ก็ฟุตบอลโลกครับจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแชมป์โลกก็กลายเป็นทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับสามารถคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ได้สำเร็จนะครับ1978 1986 แล้วก็36ปีที่รอคอยครับในปี 2022 ที่กาตาร์พวกเขาคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จนะครับเป็นนัดชิงที่ผมว่าน่าจะมันที่สุดเลยนะครับโอ้โหคือต้องบอกว่า 2-0 2-2 3-2 3-3 และก็อาร์เจนนั้นชนะจุดโทษไปต้องชมเอมิเลียโนมาร์ติเนสว่าโคตรเซฟกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะทีนี้ครับมาดูแล้วกันว่าฟุตบอลโลกคราวนี้ครับ32ทีมเนี่ยได้เงินกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี 1982 ครับฟุตบอลโลกที่ประเทศสเปนเนี่ยตอนนั้นครับฟีฟ่าก็ได้มีการเปิดเผยนะว่ารายรับของแต่ละชาติที่ได้รับการแข่งขันเนี่ยที่มาทำการแข่งขันเนี่ยได้เงินเท่าไหร่แต่ละปีเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับแล้วก็พอมาถึงปีนี้ครับซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายครับที่จะมี32ทีมเพราะอีก4ปีข้างหน้าจะเพิ่มเป็น48ทีมเลยนะครับเริ่มตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะครับก็คือ32ทีมแล้วก็มีทีมที่ตกรอบไปทั้งหมดเนี่ย16ทีมครับก็ได้เงินไปเท่ากันในการที่ตกรอบนะครับ312ล้านบาทนะเอาเป็นหน่วยเงินบาทแล้วกันนะจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมก็มีพวกเอกวาดอร์กาตาร์อิหร่านเวลส์เม็กซิโกซาอุดิอาระเบียแคนาดาเบลเยียมคอสตาริกาเยอรมนีเดนมาร์กตุนิเซียแคเมรูนเซอร์เบียอุรุกวัยและก็กาหน้าครับต่อมาครับทีมที่เข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายครับก็แล้วก็ตกรอบคือทีมที่จบที่อันดับ9ถึง16นะครับผมได้เงินไป486ล้านบาทครับมีสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียโปแลนด์เซเนกัลสวิตเซอร์แลนด์สเปนญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะครับส่วนทีมที่ตกรอบ8ทีมสุดท้ายครับก็คือจบที่5ถึง8นะครับก็มีบราซิลเนเธอร์แลนด์โปรตุเกสและก็อังกฤษนะครับได้รับเงินไป590ล้านบาทครับคือทีมที่จบ4อันดับเนี้ยก็คือได้เงินเท่ากันแต่ต่อจากนี้จะไม่เท่ากันแล้วนะครับเริ่มจากทีมที่3นะครับผมโมร็อกโกเนี่ยจบที่4ไงนะฮะพวกเขาได้ไป868ล้านบาทครับโครเอเชียครับจบที่3ได้ไป937ล้านบาทครับส่วนคู่ชิงชนะเลิศครับรองแชมป์อย่างฝรั่งเศสแหมนิดเดียวนะเอ็มบัปเป้นี่โคตรเทพครับซัดแฮตทริกได้ด้วยนะครับได้ไป 1,042 ล้านบาทส่วนแชมป์โลกอาร์เจนตินาครับได้ไป 1,460 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีแล้วยังได้ในเรื่องของเม็ดเงินเข้ามาในการทนุบำรุงในเรื่องของ สมาคมต่างๆของประเทศของแต่ละประเทศด้วยนะฮะแล้วก็จะมีการแจกจ่ายกันไปของแต่ละประเทศว่าจะแบ่งกันยังไงแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างไรจะแบ่งเปอร์เซ็นต์กันอย่างไรเดี๋ยวก็มารอดูครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีการอัดฉีดกันอยู่แล้วด้วยนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยนะครับว่ามาเตะฟุตบอลโลกนั้นได้เงินกันเท่าไหร่ทีมที่คุณเชียร์ได้แชมป์โลกไหมคุณชื่นชอบทีมไหนหรือเปล่าชอบนักเตะคนไหนคอมเมนต์กันมาเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ Big Six Premier League กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ